สวัสดีครับพบกับเรา Dushop นะครับ วันนี้นำเสนอนะครับ Chevrolet Cruze นะครับ เปลี่ยนโคมไฟหน้า กับเรานะครับ แล้วก็ไฟตัดหมอกด้วยนะครับ ตัวนี้นี่อ่ามันจะเป็นสไตล์ของ Audi นะครับสไตล์ อาร์ แปด นะครับ ก็มี ลูกค้าเนี่ยเพิ่ม ลูกค้าเพิ่มซีนอนนะครับ ไฟต่ำเนี่ย ตรงนี้นะครับ เปลี่ยนลำแสงเป็นซีนอน แล้วก็ด้านล่างนี้ก็เป็น แอล อี ดี นะครับ ตัวนี้ความจ้าสว่างก็ใช้งานได้ได้ดีนะไม่แยงตานะครับ โอเคครับขอไฟหรี่ครับ นี่นะครับ สไตล์ไฟหรี่ก็จะเป็น สไตล์นี้นะครับ อ่าสวยงามเลยนะครับ อ่า ขอไฟเลี้ยวครับ นี่นะครับไฟเลี้ยว ข้างนี้ครับ ไฟเลี้ยวข้างนี้นะครับ ขอไฟต่ำครับ นี่ครับ ขอไฟตัดหมอกด้วยครับ นี่นะครับเปลี่ยนลำแสงเป็น แอล อี ดี ด้วยเช่นกันนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ สวยงามครับ นอกจากนั้นนะครับลูกค้าก็ เพิ่มเติมเป็นกระจกมองข้างนะครับ มีไฟเลี้ยวนะครับ ตัวนี้ เลนก็เป็นเลนสโมกนะครับ ทำสีตามตัวรถนะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ยของลูกค้าท่านใดเนี่ย ที่ว่าเป็นรอยลอกๆนะครับ ก็ สามารถพ่นสีดำด้านเข้าไปได้นะครับ ที่นี่ก็มีบริการทำนะครับ เรามาดูด้านซ้ายครับ ซ้ายก็เป็น แอล อี ดี นะครับ ตัวนี้มีแต่ไฟเลี้ยวนะครับ ไม่มีไฟหรี่ตรงโคมตรงนี้นะครับ เรียบร้อยครับ แล้วก็จะมีกันสาดนะครับ กันสาดตรงรุ่นซ้ายขวานะครับ ก็เรียบร้อยแล้วครับ Chevrolet Cruze นี่นะครับ โอเคครับ ขอบคุณลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ จากการอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งไว้การแจ้งเตือนนะครับ คลิปต่อไปของเราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ